กระแต ศุภักษร คัมแบ็ควงการหนังในรอบ 15 ปี เรียกได้ว่าสวยไม่เปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งคุณแม่ลูกสองที่สวยแซ่บและเป๊ะทั้งหุ่นและรูปร่างไม่เปลี่ยนสำหรับกระแต ศุภักษร เรืองสมบูรณ์ หลังจากที่เธอนั้นมีลูกก็ได้ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานกว่า 15 ปี ที่ไม่รับเล่นละครหรือภาพยนตร์เรื่องใดๆ จนกระทั่งล่าสุดได้คัมแบควงการภาพยนตร์แล้วค่ะ ในเรื่องเธอกับฉันกับฉัน ภาพยนตร์แนวรักโรแมนติกจากค่าย DGH ซึ่งเธอนั้นรับบทเป็นแม่อยู่กับมี เธอได้เปิดใจเอาไว้ว่า พอรู้ว่าได้เล่นคือดีใจสุดๆเลยล่ะค่ะ นี่คือหนังที่กระแตกลับมาเล่นอีกครั้งในรอบ 15 ปี วันแรกที่ไปเวิร์กช็อปรู้เลยว่าบทยากเหมือนกัน เพราะเรานั้นร้างราจากการเป็นนักแสดงไปนาน แต่ด้วยความเป็นแม่กระแตค่อนข้างอินกับเรื่องครอบครัว และพี่น้องอยู่แล้ว อย่างเรามีลูกสองคนเหมือนกันเลยอินเป็นพิเศษ กว่าจะผ่านฉากนี้ได้คือร้องไห้หนักมากค่ะ